สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr บาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ในชีวิตคนเรามีโอกาสที่จะพบทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีทำให้เกิดปัญหาความเครียดขึ้น การเปิดใจใช้ปัญญาเพื่อแก้ปัญหาเป็นสิ่งที่จิตแพทย์จะให้คำแนะนำนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามชมครับ
ความเครียดเกิดจากเมื่อเราเผชิญกับสิ่งที่ทำให้ไม่สบายกาย หรือว่าไม่น่าพึงพอใจ ไม่ว่าจะเป็นจากทางตา หู จมูก ลิ้น กาย หรือใจนะคะ เช่นการได้ยินสิ่งที่ไม่น่าพึงประสงค์ หรือการมองเห็นภาพที่ไม่น่ามองนะคะ แต่ว่าความเครียดเนี่ยถ้าเกิดน้อยๆก็อาจจะมีประโยชน์ทำให้เราไม่เฉื่อยชามากเกินไป เป็นแรงขับดันที่จะทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเครียดมากเกินไป หรือเครียดนานเกินไป ก็จะส่งผลร้ายกับร่างกายและจิตใจตามมาได้ค่ะ สำหรับวิธีจัดการกับความเครียดนะคะ ก็คงต้องอาศัยปัญญามาปรับมุมมองความคิด และก็มองปัญหาจากเดิมที่อาจจะจินตนาการปัญหาในทางร้ายเกินจริง มาเป็นมองปัญหาให้ตรงกับความเป็นจริงนะคะ โดยอาศัยหลักเหตุและผล เพื่อให้เราสามารถมองหาทางเลือก แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้เหมาะสมมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เราสามารถมีความเครียดที่น้อยลงได้ในที่สุดค่ะ หรือถ้าบางทีเราพยายามคิดแก้ปัญหาจนเครียดมากเกินไปเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องหลบออกมาพัก หรือออกห่างจากสถานการณ์นั้นก่อน เพื่อมาตั้งหลักโดยการไปทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้มีความสุขแต่ไม่เกิดโทษนะคะ เช่นการไปอ่านหนังสือ การไปคุยกับเพื่อน การไปดูหนังฟังเพลงไปนั่งสมาธิ หรือคิดแต่ในสิ่งที่ดีๆ การมองปัญหาแล้วก็แก้ไขโดยยึดหลักทางสายกลาง ยืดหยุ่นตามความเป็นจริง แล้วก็จัดการแก้ไขที่ตัวเองก่อน ก็จะช่วยให้เราสามารถแก้ปัญหาไปได้ด้วยดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทันทีก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ เพราะว่าปัญหาบางอย่างเนี่ยเราก็จะต้องอาศัยเวลาแล้วก็ต้องอาศัยโอกาสในการแก้ไขได้ค่ะ
การใช้ปัญญาเพื่อแก้ปัญหาความเครียด จะทำให้เราสามารถจัดลำดับได้อย่างเหมาะสม และลดความเครียดลงได้นะครับ และในช่วงดูแลห่วงใยใส่ใจสุขภาพ มีวิธีป้องกันความเครียดมาฝากครับ
การป้องกันไม่ให้เกิดความเครียดมากเกินไปหรือนานเกินไปนะคะ ก็จะทำได้โดยการพูดคุยระบายหรือปรึกษากับคนที่ไว้ใจนะคะ คนที่เราใกล้ชิดสนิทสนม หรืออาจจะนำมาปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ได้ค่ะ เพราะว่าการเก็บปัญหาไว้คนเดียวนานเกินไปเนี่ยก็จะส่งผลร้ายกับร่างกายและจิตใจ แล้วก็แก้ไขยากด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด